มาทำกระทงกันค่ะ เริ่มต้นที่ใบตองขนาด 5x15 เซนติเมตรนะคะ พับให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด 3 อันนะคะ พับแบบเดียวกันเลยค่ะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ หันด้านด้านเดียวกันเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาติดให้มันลดหลั่นกันนะคะ ใช้ทั้งหมด 3 ใบค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้แม็กเย็บ เมื่อเย็บเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะใช้กรรไกรค่ะ ตัดปลายออก เรียบร้อยกลีบที่ 1 ของเราก็จะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยเรามาทำกลีบแบบที่ 2 5x15 เซนติเมตรแนะนำให้เลือกใบตองอ่อนๆนะคะ เพราะว่าต้องมีการม้วน เราเริ่มต้นเหมือนเดิมเลยค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยม จากนั้นก็ทำการม้วนเข้ามาจนถึงกึ่งกลางนะคะ อันนี้เลือกใบอ่อนๆ มันจะได้ม้วนง่าย เรียบร้อยแล้วก็พับมุมนะคะ ด้านข้างเข้ามาทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นก็ทำการแม็กค่ะ และก็ตัดชิ้นปลายของงานให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ต่อด้วยกลีบแบบที่ 3 ค่ะ 5x15 เซนติเมตรเท่าเดิมนะคะ โดยวิธีการทำเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ พับสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นกลับหน้าและก็ทำจีบค่ะ แบบนี้ตามภาพเลย เรียบร้อยเมื่อเราได้จีบแล้ว เราก็ทำการแม็กค่ะ และก็ตัดปลายชิ้นงานให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ลำดับถัดไปเรามาติดกลีบกันได้เลยค่ะ โดยกลีบแบบที่ 1 ที่เราได้เตรียมเอาไว้นะคะ ติดให้รอบเลยค่ะ รอบขอบกระทงนะคะ เมื่อรอบแล้วเราก็มาต่อด้วยกลีบแบบที่ 2 นะคะ โดยติดกันแบบสับวางค่ะ เรียบร้อยเราก็มาติดแบบที่ 3 ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ติดกันแบบสับวางเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงของเราหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้ จากนั้นเราก็ไปติดดอกไม้ธูปเทียนตกแต่งตามสวยงามที่เราชอบได้เลยค่ะ คลิปนี้คนที่เข้ามาดูจะได้รับประโยชน์นะคะ